สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูณัฐรินีวิชาคณิตศาสตร์คาบเรียนที่เจ็ดนะคะ วันนี้นะคะเราเรียนเรื่องการลบตามแนวตั้งค่ะ ก่อนอื่นเลยเราก็มาดูความหมายของการลบก่อนนะคะ การลบเป็นการนำจำนวนหนึ่งหักออกจากอีกจำนวนหนึ่งแล้วหาจำนวนที่เหลือนะคะ เราดูตัวอย่างนะคะ การหาผลลบของเจ็ดลบสี่นะคะ เราจะหาผลลบในแนวตั้งได้ยังไงนะคะ ดูเจ็ดนะคะเจ็ดเป็นตัวตั้ง อันนี้เครื่องหมายลบ สี่เป็นตัวลบนะคะ เมื่อเจ็ดลบสี่นะคะ ถ้าผลผลลบก็คืออะไรคะนักเรียน ก็คือสามนั่นเอง ดังนั้นสามเราเรียกว่าผลลบค่ะ วิธีการตรวจสอบความเข้าใจนะคะ ความสมเหตุสมผลนะคะ ผลลบนะคะเนี่ยดูผลลบจะต้องน้อยกว่าตัวตั้งเสมอนะคะ ถ้ามากกว่านี้แสดงว่าผิดแล้วค่ะ ถ้าผลลบน้อยกว่าตัวตั้ง แสดงว่าคำตอบนั้นเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ เก้าลบหก เท่ากับเท่าไหร่ เก้าเป็นตัวตั้ง ลบด้วยหก เอาทุกคนค่ะ ช่วยกันค่ะ เก้าลบหก เหลือเท่าไหร่คะ คำตอบก็คือ สามค่ะ ใครตอบสามนะคะ เก่งมากค่ะ ข้อต่อไป ห้าลบห้า เท่ากับเท่าไหร่ ห้าก็เป็นตัวตั้ง ห้าก็เป็นตัวลบ ห้าลบห้า เหลือเท่าไหร่คะลูก เอาทุกคน พร้อมค่ะ ห้าลบห้า คำตอบคือ ศูนย์ค่ะ ใครตอบนะคะ เก่งมากเลย ให้หัวใจเลยนะคะ อ่ะ เรามาทดสอบความเข้าใจกันค่ะ แปดลบสอง เท่ากับเท่าไหร่ แปดเป็นตัวตั้ง สองเป็นตัวลบ ช่วยกันค่ะ ทุกคนค่ะ เตรียมค่ะ แปดลบสอง คำตอบก็คือ เท่าไหร่คะ คำตอบก็คือ หกค่ะ ใครตอบหก เก่งมากนะคะ เก่งมากเลย ต่อไปนะคะ หกลบสาม เท่ากับเท่าไหร่ หกเป็นตัวตั้ง สามเป็นตัวลบ ช่วยกันค่ะ หกลบสาม เท่ากับเท่าไหร่คะ ให้เวลาคิดค่ะ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ะ หกลบสาม คำตอบก็คือ สามค่ะ ใครถูกคะ เก่งมากค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การลบนำแนวตั้งนะคะ ง่ายมากๆ เมื่อเราเรียนจบแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดลงในหนังสือแบบฝึกทักษะคณิตคิดเร็วนะคะ หน้าที่เท่าไหร่คะลูก หน้าที่แปดกับเก้าค่ะ ให้สองหน้าเลยค่ะวันนี้สำหรับคนเก่งนะคะ ในหนังสือแบบฝึกคณิตคิดเร็วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนตั้งใจทำ แล้วก็ขอให้ถูกหมดทุกคนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ รักๆค่ะ